พูดถึงในส่วนของสตีดซ็อกเกอร์นะครับซึ่งสตีดซ็อกเกอร์นี่ก็คือการเล่นบนพื้นดินถ้าในต่างประเทศเราเขาจะเรียกว่ากราวมูฟนะครับกราวมูฟหมายว่า,าการสัมผัสบอลแล้วคึงบอลได้ตลอดเวลาด้วยเทคนิคต่างๆนะครับถ้าถาพื้นฐานของกราวมูฟก็จะมีก็มีแอคกานะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของของสตี s ซ็อกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีท้าเบสิกทั่วไปก็มีผ่าสลีฟนะครับท่าตอกบอลสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับคุณวุฒิอาราวเดว d มีอะไรอยากจะฝาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาเล่นตฟุเซอ์กัรเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่รู้จักกันดีในต่างประเทศนะแต่ว่าบ้านเรายังเล่นน้อยอยู่นะครับซึ่งถ้าได้เล่นแล้วเนี่ยก็จะทําให้ได้พัฒนาทักษะของฟุตบอลแล้วเอาไปใช้กับบอลของแบบที่เราเล่นก่อนหน้านี้ทําให้คลองบอลได้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับนัดจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับกีฬาที่ใช้ความสวยงามและทักษะในการเล่นซึ่งจะเป็นชนิดกีฬาอะไรนั้นนะครับก็ต้องติดตามกับคนนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็คือคุณวุฒิอัราว์เดอะเวิลด์นะครับซึ่งชื่อเสียงที่ได้มาอย่างไรครับอ๋ออันนี้เป็นเป็นภ่าพื้นฐานของกีฬาของสเต็ e ส์กอร์หรือว่าฟิวส์กายสกอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งจะเป็นท่าท่าพื้นฐานคือการควงบอลครับท่ามันจะเป็นท่าที่ว่า เ,เ,เหมือนเีิดเสมอว่าลูกบอลเป็นลูกโลกแว่าขาเราจะมีการวนหรือว่าคุณพิทน์ครับที่ไปที่มาของสุดซ็อกเกอร์นี่ครับเป็นยังไงครับ,รบที่มาที่ไปของสุดซ็อกเกอร์จุดเริ่มต้นของมันก็คือเริ่มต้นมาจากนักเตะที่ทุกคนรู้จักจกนันดีก็คือเยโก้มาลาโดหน้าครับซึ่งเขาเล่นด้วยทักษะที่สวยงามโดยใช้ทักษะในการผ่านคู่ต่อสู้ด้วยพื้นที่แคบๆเอาไปได้ซึ่งพอตอนนี้มีมาลาตหน้าเป็นต้นต้นแบบก็มีให้มีคนเอาเทคนิคของมาลาหน้าไปฝึกเพิ่มเติมต่อตามท้องถนนท้องถนนต่างๆ ก็เล่นด้วยความสวยงามเล่นด้วยการที่จะไม่ใช้กําลังในการประทะใช้ฝีมือล้วนๆทักษะล้วนๆ เทรคเกอร์ฟุตซอลทริกทริกคูคูเปลี่ยนคุณให้เ hey, ป็นแทบอิซี่ฮิตแมนดึงบอลมาด้านหลังพร้อมดึงบอลกลับมาเป็นตัววีสองตวัดขามารับบอลพร้อมตวัดบอลให้แรงมาโดนขาที่ยืนให้บอลลอยขึ้น 3. าเตะบอลให้อ้อมด้านข้างคู่ต่อสู้พร้อมวิ่งอ้อมไปรับบอลท้าทิวยาผมทำได้คุณก็ทำได้เทรเกอร์ฟุตซอลทริกโปรดติดตามทริกต่อไป เลาด้กยน,นะครับวันนี้ก็ยัองอยู่กับฟุตบอลสตรีทนะครับฟุตบอลสตรีทซกอกเกอร์นะครับก็จะมาสอนท่าฟุตบอลนะครับชื่อท่าฟุตบอลนะครับคือต o น i c s เ e p โอเวอร์นะครับก็เป็นท่าของทางเ e อ็กโซติกสไตล์นะครับเดี๋ยวไปดูสาธิตท,ท่ากันนะครับว่าจะทำยังไงกันบ้างลองดูนะครับ Shall we begin? Let's begin. Now. ครับก่อนเข้าสู่ในหาเอ,อ่การการฝึกนะครับไปฝากเรื่องกอ่อกิกรรมเบื้องต้นก่อนครับ สามาข้อนะครับเรื่องแรกคือเรื่องชื่อทาน,นครับอย่ามีติดตาจต,ตัวว่ามันชื่ออะไรนะครับขอให้เราทําตามาท่าที่เรามั่นใจว่าเราทําถูกนะครับคณะทอสองวิธีการสึกนะครับก็าสามารถสุกได้หลากหลายรูปแบบอย่ามีติดนะครับว่าต้องสุดยังงี้ก่อนอะไรนี้ขอให้ทำแล้วออกมามันได้เหมือนกันประมาณนี้คร่าวๆครับผมเจอกันครับ ครก็มาดูวิธีฝึกค่า The Solid Step Over นะครับอ่าก็อันนี้จะมีพื้นฐานอยู่ของฟุตบอลน,นะครับแล้วก็เป็นพวกลูกช็อปหรือเป็นพวกครึ่งหนึ่งของอัคกาทุกแบบก็แล้วแต่จะมองนะครับก็เัิต้นเหมือนเดิมๆนะครับคล้ายๆหลายๆท่าทผ่านมาที่มีการตะเลี้ยบไปก่อนนะครับหนึ่งทีนะครับน้อยหนึ่งแล้วฝึดปาดบอลมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นข้อต่อยหนึ่งเลยก็ได้นะหนึ่งบาทมาอย่างี้ไม่ได้นะครับนี่ห้องหนึ่งบาทนะครับ่าบายข้อต่อยสองนะครับการกระโดด,ดวนนี้นะครับฝึกกระโดดนี้ได้ก่อนนะครับหรือว่าจะกระโดดไปกระโดดกลับนี้นะครับตอนนี้เราปาดไปแล้วระหว่างนี้เองที่เรากระโดด อารอเลยนะครับรอดไหครับโดดฐานะครับมานะครับเทาละไม่ยากนะครับเสร็จแ,แล้วสุดท้ายให้เราใช้ลูกตบบอลนะครับแค่นี้เองนะครับอ้อมาตบบอลอย่างนี้นะครับ แล้วเรามารวมกันนะครับมันจะกลายเป็นเด็ดสโนวเวอร์ลองดูนะครับปึ๊บนี้เลยนะครับตอนนด้นงเฉียงๆนี้นะครับเฉียงไปนี่นะครับมอลหลบพูดตออสู้ไปนะครับโอเคก็จะได้ถ้าแต่ดสโนว์เซิร์ฟมาอย่างไม่ยากเลยนะครับที่เหลือพี่เรี่ยงความชำนาญในการกดนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างวิธีการทำท่านะครับที่มันมีความรวดเร็วเกิดขึ้นเป็นยังไงไปดูครับ Shall we begin? ก็จะฝากเรื่องของพื้นฐานฟุตบอลนะครับก็คือเรื่องการเตะบอลนะครับรอบพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะฝึกให้ลูกมีพื้นฐานที่ดีนะครับก็ควรต้องเริ่มด้วยการเตะบอลก่อนด้วยก็จะดีนะครับเพราะว่าไปเลี้ยงบอลก่อนยิงบอลก่อนฟุงบอลก่อนเนี่ยครับทำได้ครับแต่ว่าเด็กเขาจะไม่สุดแล้วไม่สุกเพิ่มนะครับโตขึ้นแล้วเขาจะไม่สุดแล้วนะครับก็พื้นฐานระดับฟุตบอลระดับโลกนะครับพวกสเตประดับโลกเนี่ยเขาจะเตะบอลได้ทุกคน ลงสนามไปเนี่ยมันสามารถควบคุมบอลได้หมดเลยทําอะไรก็ง่ายสุดเรื่องอื่นต่อก็ง่ายนะครับก็อยากให้ลองแรงเห็นตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมาจะโตขึ้นแล้วเขาจะไม่ขึ้แล้วนะครับต้ฝากไว้นะครับแค่นี้ครับผม ครับก็ทิ้งท้ายช่วงนะครับว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของอาการฝึกฝนนะครับผมก็เลยอยากว่าเพือ่อคลิปนี้ที่ผมทํามาเนี่ยเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่ได้เอาไปฝึกฝนพัฒนาฟุตบอลเทคนิคด้านนี้มานะครับเพื่อเอาไปนำไปใช้ต่อย,ยอดแต่ปัญหาคือว่าหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่บอกว่า,เ,าเรื่องดอกบอลอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีพาร์ทนึงนะครับเป็นพาร์ทของ พวกลูกยกบอลอะไรพวกนี้จะทําให้ยากต่อการใช้งานนะครับถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเรื่องการดอกบอลน,นะครับแล้วก็สําหรับคนที่ฝึกแล้วดูคิปผมผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันฝึกได้ง่ายก็อาจจะมีการปพัฒนาต่อยอดหรือรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นทีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีปัญหายัางไงเนี่ยก็อยากให้ปรึกษาได้จะปรึกษาคับผมก็แล้วแต่๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับว่าจะสร้างกลุ่มยังไงอะไรกันเงี้ย แต่ปัญหาเรามา่มีการรวมทีมหรือรวมกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจะ,จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องวิวธีการทํางานนะครับก็อยากให้นึกถึงเกี่ยวเรื่องว,วิธีการให้เครดิตนะครับหรือระบบการให้เครดิตที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือให้เครดิตเข้ามาถึงว่าแหล่งที่มาที่ไปเนี่ยว,วิธีการเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาอย่างไงเช่นวิธีการสุกฝนนะครับท่าต่างๆอะไรอย่างี้นะครับเป็นของใครมาอะไรก็อยากให้เรฟเลนต์อ้างอิงถึงตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ปัญหาหลังจากที่มีการลงตัวแล้วเนี่ยว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการทะเลออาะเบาแวงกันนะครับจากปัญหาที่ผมเจอมาเช่นว่ามีการแบบมาโจมตีผมเกี่ยวเรียกว่าการเข้าไปถามราคางานนะครับเวลารับงานอะไรงเงี้ยพอหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยก็จะมีราคางานเกิดการการจ้างงานเกิดขึ้นนะครับก็ไม่อยากให้บอกว่าไปข้ามสเต็ปข้ามขั้นตอนกันนะครับเช่นอย่างที่ผมเจอมาคือมีการข้ามข้ามหน้าข้ามตาเข้าไปถามราคางานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นผลไม่ดีไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าใครจะรับ เยอะน้อยมากน้อยขนาดไหนก็คือเป็นเรื่องกติการมารยาทนะครับการอยู่ด้วยกันอย่างมีมารยาทนะครับก็อยากให้คนหนึ่งตรงนี้ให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 ้รู้จักขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปข้าสเต็ปอะไรประมาณนั้นนะครับก็ฝากตรงนี้ไว้เดี๋ยวต้องส่วนนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสผม,ม,มจะอธิบายเพิ่มทีละการถ้ามีใครมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับก็อยากให้แบบว่าอยู่ด้วยกันแบบอย่างโอเคหน่อยไม่มีการไปมีผิดมารยาทกันนะครับ หรือค่าสเต็ปอย่างที่ผมเจอมานะคือมีการถามราคางานแล้วก็มีการมาโจมตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงว่ากันต่ออีกทีแล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติม